คุณผู้ชมคะปัญหาเรื่องของการเดินทางต้องบอกแบบนี้ว่าก่อนหน้านี้เรามีการรายงานข่าวว่ารางจ่ายไฟของรถไฟฟ้าสายสีชมพูร่วงลงมาทำให้ต้องปิดบริการไปเป็นบางส่วนแล้วก็บางช่วงสถานีนะคะแต่ล่าสุดพร้อมที่จะกลับมาให้บริการแล้วแต่เรื่องของการเดินทางที่บขส.เรื่องของหมอชิดสองหลังจากที่มีสสของพรรคหนึ่งลงพื้นที่ไปแล้วบอกแหมสภาพเนี่ยไม่พร้อมให้บริการนะคะบันไดเลื่อนที่มีก็ชำรุดส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็ใช้การไม่ได้ล่าสุดทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่แล้วสั่งให้บขส.แก้ไขปัญหานี้อย่างด่วนที่สุดค่ะ จากปัญหาหมอชิดสองเช่นสภาพแวดล้อมบริเวณสถานีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆใช้การไม่ได้พูดตรงๆก็คือชำรุดเห็นป้ายก็คือปิดปรับปรุงแล้วมันช่วงนี้ช่วงที่ประชาชนเดินทางเยอะๆค่ะพี่บ๊อบพอสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆใช้การไม่ได้คนก็บอกโหเสียลมการเดินทางหมดเลย
อืม ครับ อืม
ก่อนหน้านี้ทำไมไม่มาตรวจดูให้ดีว่ามันไม่พร้อมใช้งานไฟที่เคยมีมีตลอดไฟเปิดออกมาไม่มีไฟพี่บ๊อบดูเนี่ยสภาพต่างๆแบบนี้
โอ้โหมันทรุดโทรมมากนะฮะ
มัน มันทรุดโทรมมันไม่พร้อมที่จะให้บริการหรือรองรับการให้บริการกับประชาชนรวมไปถึงการฝ่าฝืนกฎหมายต่างๆก็ยังมีเกิดขึ้นอยู่ล่าสุดนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าตอนนี้รับทราบปัญหาทุกอย่างทั้งหมดแล้วนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดทำแผนการดำเนินการแก้ไขปัญหาทั้งหมดอย่างเร่งด่วนซึ่งเบื้องต้นสั่งการบขส.ให้ดำเนินการแก้ไขไปพลางก่อนค่ะ
รัฐมนตรีคมนาคมฉุนเลยแหละฮะงานนี้บอกโอ้โหนี่ภายใต้การกำกับดูแลของท่านนะ
ค่ะ อืม
แล้วปีใหม่เนี่ยน่าจะเป็นของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทาง
ค่ะ
นอกจากเรื่องของความไม่สมบูรณ์ในการให้บริการแล้วนะครับเรื่องของอิทธิพลในพื้นที่
ค่ะ
มีให้เห็นกันเป็นประจำนะครับการปราบปรามผู้มีอิทธิพลทั้งวินแท็กซี่รถมอเตอร์ไซค์เถื่อนบริเวณนั้นก็เยอะเลยทีเดียว เรื่องนี้ครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็สั่งการให้ดำเนินการด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ย้ำเลยครับบอกว่าถ้าเจอผู้กระทำความผิดหรือผู้ที่บุกรุกอันนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายอาญาอย่างเข้มงวดครับแล้วก็กำชับให้ตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยอย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะไปตรวจคนขับรถเรื่องของสารเสพติดเรื่องของแอลกอฮอล์ในร่างกายจะต้องไม่มีไม่งั้นคนที่เดินทางด้วยรถสาธารณะแบบนี้จะตกอยู่ในอันตรายทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ